สวัสดีครับ ผมไปสไนเปอร์นะครับ สมเด็จวัดระฆังกับปริศนาธรรมตอนปิดตำราเซียน นะครับ วันนี้จะมาบอกรูปทรงพระประธาน ในสมเด็จวัดระฆัง ว่าได้แบบมาจากไหนนะครับ คนแกะพิมพ์เนี่ย แกะแบบมาจากพระแก้วขาว ซึ่งประดิษฐานอยู่ ในวัดพระแก้ว หรือที่เรียกกันว่าสมเด็จหูเดียวในสมัยนั้น เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองตั้งแต่ก่อนรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เมื่อมีความสำคัญเช่นนี้ จึงได้ถูกนำมาแกะเป็นแบบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยประดิษฐานอยู่ณพระที่นั่งอัมพรสถานนะครับ เอกลักษณ์ของพระแก้วขาวสังเกตได้คือ จะมีหูซ้ายข้างเดียวครับ เห็นไหมฮะ มีหูซ้ายข้างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนหูขวาเนี่ยหักนะครับ ในระหว่างที่ทำการขนย้ายเนี่ยจากเชียงใหม่ นะครับ เพื่อหลบซ่อนจากอริราชศัตรูนะครับ ที่หมายอยากได้พระแก้วขาวไว้ในครอบครองเช่นกัน เพราะว่าท่านเนี่ยมีความสวยงามสง่างามยิ่งนักนะครับ จึงทำให้ ผู้ใดที่ได้พบเห็นเนี่ยอยากได้ ไว้ในครอบครอง นะครับ เหตุที่คนแกะพิมพ์เนี่ยหันพระประธานไปทางขวาเล็กน้อยเนี่ย เพื่อให้เห็นเอกลักษณ์ หูซ้ายข้างเดียวชัดเจนมากขึ้น และเกิดแรงเงาเล็กๆ เมื่อพระอาทิตย์ส่อง บอกถึงที่ตั้งอยู่ของวัดระฆังคือทิศตะวันออกครับ นี่ฮะ พอแกะหันขวาเล็กน้อยเนี่ยมันจะเกิดเป็นแรงเงาเล็กๆทางด้านซ้ายครับ ทีนี้เรารู้ได้ไงว่า พระประธานเนี่ยแกะพิมพ์มาจากพระแก้วขาว นะครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือพระแก้วขาวครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเราตั้งแต่สมัย ก่อนรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ พระแก้วขาวท่านมีหูเพียง หูซ้ายเพียงข้างเดียวนะครับ ส่วนหูขวานี่ท่านหักนะครับ ในช่วงที่ทำการขนย้ายมาจากเชียงใหม่นะครับผม ทีนี้เราเข้าใจชัดเจนมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่คือพระแก้วขาวครับ พระสมเด็จปัจจุบัน ของพระพุทธจารย์โตเนี่ย เราจะสังเกตได้คือมีหูซ้ายเพียงข้างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือพระแก้วขาวกับพระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะฮะ นี่ครับ เข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยตำหนิ ตำหนิเนื้อเกินรูปตัว เอส ที่เซียนเขาบอกนะครับ บริเวณนี้นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ครับ จริงๆแล้วเป็นลายกนก นะครับ จริงๆแล้วเป็นลายกนกนะครับ เป็นรูปพญานาคนะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไงนะฮะ ดูนะครับ คนแกะพิมพ์เนี่ยเขาแกะมาจากซุ้มประตูวัดนะครับ ซุ้มประตูวัดระฆังนะฮะ จะมีลักษณะอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ นี่ฮะ ลักษณะคล้ายตัว เอส นะครับ ทีนี้เข้าใจแล้วนะครับว่า เนื้อเกินตัว เอส คืออะไรนะครับ เวลาใครถามเราจะตอบเขาได้นะครับ จะได้ไม่สับสนนะฮะ สำหรับวันนี้ เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ